กราบสบายดี สุขสบายดีตอนเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน พบพ้อกับเจ้ศรีคนโก้ในยามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องลงมาชมทุ่งแต่เช้าเลยมื้อนี้ เบิ่งภาพบรรยากาศข้างล่างนี่ก็ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้ศรีกำลังซ่อง หากะออกพี่น้องค่ะ แต่ที่เห็นเหลืองๆ นี่คือข้าวดอของน้อง 3 ไฮ่ 4 ไฮ่ วันอาทิตย์เพิ่นว่าจั่งสิเกี่ยว กำลังเหลือง กำลังสุกเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมทุ่งนี่แหละค่ะ ข้าวนาหว่านนะคะ เวลาออกก็โอเคอยู่นะพี่น้องเอ๋ย เป็นหมากเป็นฮวงอยู่ เห็นว่าขี้ร้ายก็ได้ เฮ็ดมักง่ายก็ได้พี่น้องเอ๋ย ก็เป็นตาสิได้กินอยู่นะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลวันพระอีกเนาะพี่น้อง วันพระใหญ่ วันศีลดับมื้อนี้ แต่ว่าเจ้ศรีบ่ได้ลงใส่บาตรจ้า มีแต่ให้เงินเอื้อยไปซื้อของลงใส่บาตร เพราะว่าเจ้ศรีต้องไปส่งหลานอยู่โรงเรียนนะพี่น้องเอ๋ย หาใส่บาตรแล้วก็ย้านมันสวย คันสิไปก็ได้ สวยงามนะพี่น้อง เห็นบ่ ข้าวนาหว่านได้นี่ค่ะ งามนะคะ เวลาออกแล้วโอ้ยสวยอยู่ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นของเจ้ศรีค่ะ <laughs> อันนี้เป็นของน้องสาวพี่น้อง งามนะคะ สวยงามจริงๆ แดดกำลังออกพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศสดชื่นดีพี่น้องเอ๋ย มีลมวอยๆ หัวลมกำลังออกแล้ว โอ้ เป็นตาหาคู่หาคิงมานอนสอนอีหลีเด้อพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ยังสิมีหมอกนำนะพี่น้องเอ้ย ยังเป็นหมอกคนนัวอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่ตี 5 พาพี่พาน้องมาย่างชมนา เขาก็บรรยากาศหน้าหนาวปีนี้ หน้าหนาวปีนี้ เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วง กองไฟที่เคยผิง ข้าวจี่ทาไข่ที่เธอเคยทวง ผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นหวง กลับมาห่มมันใหม่และกอดไว้คือกอดใจได้บ่ คือสิบ่มีดอกค่ะ <laughs> โอ้ย งามข้าวเด้พี่น้องเอ้ย วันนี้นี่ พอมันออกแล้วคักคักคือว่า อันนี้งามแบบข้าวล้วนๆ ค่ะ แต่ถ้าฝั่งนี้นะคะ หน้าท่งเดียวกันติดกันค่ะ แต่ก็สิแตกต่างกันแน่นะคะ อันนี้งามแบบผสมผสานพี่น้องเอ๋ย ผสมผสานกันกับหญ้านะคะ ก็สิงามพอๆ กัน เผลอๆ อาจหญ้าสิอาจสิงามกว่า <laughs> ขณะนี้ 6 นาฬิกากว่าๆ แล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนสวยๆ สวยๆ ตอนเช้าๆ หัวลมกำลังเริ่มออกพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศดีดี เมื่อวานนี้ไปอันขนข้าวตากฝน แข่งฝนหนีฝนซอยเอื้อย แล้วก็ตัดยงตัดหญ้าไว้ให้งัว ป๊าด พี่น้อง แบบมานอน นอนหลับเป็นตายเลยค่ะ นอนม่วนว่าซั่น ปวดเมิดพระวรกายนี่ค่ะ ปวดไปทั่วเฮือนฮ้างค่ะ <laughs> หนาวพัดมาตั้งโจทย์ มีคนชวนสละโสด จักเทื่อแล้วบ่เอื้อย สิเป็นสาวไปเรื่อยเรื่อย คือจั่งซี้ล่ะ หากยังบ่พ้อคนแม่น ก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีดอก เนาะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยบ่ เพราะว่าเพิ่นอาจสิฟังเบิ่งฝนน่ะนะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ยังบ่หลายดอก ยังสองสามไฮ่นี่ล่ะ ข้าวที่มันแดง นอกนั้นก็เพิ่นก็ข้าวกลางคือของเจสีนี่แหละ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกี่ยวอีกบ่มื้อนี้ เพราะว่าพายุนะคะ พายุ มื้อนี้วันที่ 6 บ่หวิดแล้วบ่คะ บ่แม่นข้ามฝั่งไปฝั่งไทยเย็นๆ แล้วบ่จ๊ะคะ พายุนี่ วันนี้วันที่ 6 บ่ ว้า สดชื่นจะรอ หน้าทงอื่นแปนเอิดเติดบ่แหละพี่น้องเอ๋ย บ่แปนก็เป็นสีเหลืองบ่แหละค่ะ แต่หน้าทงเจสีนี่ยังเขียวอื้อคืออยู่เลย เพราะว่ามีแต่ข้าวกลางค่ะ เพิ่งออกรวงกำลังสิอวยก้ม ข้าวออกฮวงเป็นพวงกลม ถืกสายลม ลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบ้าดอกพัดแฮง สาวสีหัวใจแรง คิดฮอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเอย โอลมปอง เข้ากับบรรยากาศอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับสถานที่อยู่นะคะ เนาะ เข้ากับเดือนด้วยค่ะ ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวบาวสุกเหลืองสีทอง อ้ายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง ก่อนเดือน 12 ลมล่องคอยจ้องมองทาง เอ้า เกินไอ้สายลม ลมสาคนหลายใจแบบว่า บัดมายาว บัดมายาวเกี่ยวข้าวดอรอแฟน แบบว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> กะซ่างนะคะ ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดาย ข้างกายมีแค่ตอฟาง อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา แต่ว่าบ่ทันได้เกี่ยวหรอกค่ะ ข้าวยังเขียวอยู่ <laughs> สัญญาอยู่นาปีนั้น สัญญาอยู่นาปีนั้น เฮาคุยกันอยู่ข้างต้นคอย อ้ายสาบานคำหวานจ่อยๆ หลงคอยคิดนำ พอแต่ดำนาแล้ว รถสองแถวพาอ้ายไกลห่าง บอกว่าไปหางานรับจ้าง เสร็จแล้วสิอวยคืน น้องมายืนส่องศอกเกี่ยวข้าวดอรออ้ายกลางท่ง เกี่ยวข้าวหอมอ้ายก็ยังบ่คง ลงจุยอยู่บนใด คิดไปฮอดคำคนลือ คมเคี้ยวบาดมือ เจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอ้ายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่า ลอยหน้าลอยตา ควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อ้ายคงลืมสินอ สัญญาข้าวดอ ทิ้งคนรอสะอื้น ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา ให้รู้ตัว อย่าตั๋วให้นั่งคอยฟันจอ อย่าตั๋วให้นั่งคอยฟันจอ เกี่ยวข้าวดอรออ้ายมิดมี อายหมู่เขาผู้เที่ยวมานั่งจี ยันย่อผู้บ่าวหาย ก้มเกี่ยวข้าวไปน้ำตาไหลออกตาปล่อย บักห่ากะบ่สมเข็ดแหง ลงไปสีแสงอยู่ไสนอ เริ่มห่วงข้าวดอแล้วบ่อ้าย ขอบคุณค่ะ เช้านี้ก็สิมาคำมาควรสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ย หลังจากที่เมื่อวานนี่ก็ไปเฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็ได้แต่งชุดสวยๆ เฮ็ดงานไปนำ แล้วก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้มีความสุขนำ จักมีบ่มีกะมีเอาเด้อพี่น้องนะคะ <laughs> เจสีก็สิบ้าๆบอๆประมาณนี้แหละค่ะ บ้าได้ทุกสถานการณ์นะพี่น้องเอ๋ย จังใดกะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจเจสี อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ลิ้นพัน หน้าบ่ทันล้าง แข้วบ่ทันแปรงค่ะ ลิ้นยังพันกันอยู่เลย มันสา มันสา <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เจสีก็สิพยายามมอบความสุข แล้วก็พยายามนำแต่สิ่งดีๆมอบให้นะคะ พี่น้องค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย และก็สำหรับผู้ที่บ่มักนะคะ จังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดคนเฮามันก็มักบ่คือกันอยู่แล้ว คันซั่นเขาก็ได้เมียผู้เดียวผัวผู้เดียวกันเบิดแหละเนาะ ว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่ให้กำลังใจเจสีก็ได้ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวย ปังๆๆๆ เช้านี้ก็สิไปส่งหลานนะคะ ขึ้นจากนี้นะคะ พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ไปแล้วจ้า สบายดี